เรามาถึงวิดีโอหมายเลขหกครับ สิ่งที่เปลี่ยนชีวิตของผมได้จริงๆนะครับ ก็คือการที่ผมเลิกเชื่อตนเองอะแต่ผมอะมาทำเลยมันเหมือนกับจะมาทำสมาธิก็มาทำเลยกำหนดห้วงว่าสิบนาทีนี้แหละกำหนดห้วงว่า เนี่ยตอนนี้แหละจะไปทำงานให้มันเสร็จทันทีนะครับตอนนี้แหละจะไปประสานงานทันที ตอนนี้แหละ จะไปยืนที่รอบบ้านแล้วเริ่มตัดแต่งต้นไม้กิ่งไม้เก็บมากองรวมกันเพื่อเป็นปุ๋ยหมักจริงๆคือถ้าผม ถ้าผมไม่กำหนดห้วงให้ตนเองเนี่ย มันทำไม่ได้จริงๆก็คือพ้นจากสภาพเดิมๆแล้วมาเข้าจุดทันทีมันเหมือนกับเราเราจะทำงาน ตามไอ้ checklist งานไม่ได้หรอก ถ้าเราแบบเอ้ยสงสัย checklist คืออะไรแล้วก็อยู่นั่นแหละแต่การที่เรามา ลงมาทำจริงๆอ่ะลงมา อยู่ที่จุดของมันจริงๆแล้วเริ่มทำจริงๆเนี่ยปัญหาต่างๆเราก็จะเขียนออกมาจดออกมาทำได้ง่ายเพราะว่าอะไรครับ งานบางอย่างหลายสิ่งหลายอย่างเนี่ยมันจะมีจุดติดขัดไม่ว่าจะเป็นตนเองผมอ่านให้ฟังด้วยนะ ผู้อื่น ความไม่เข้าใจแล้วก็สภาพขาลงแต่การที่เราเอาใจหรือเราไปผูกอยู่ตรงตรงจุดเหล่านั้นแล้วแล้วเราไม่มาทำไม่กำหนดห้วงทำเลยเนี่ยมันไม่ได้เริ่มสักทีนึง แล้วมันก็จะไม่ทำเวลาก็จะไหลไปไหลไปแล้วเราก็จะหยุดอยู่กับติดอยู่กับนิสัยการที่เรารอสภาพติดขัดเหล่านั้นนะครับ รวมถึงสภาพที่เราอยู่ในขาลงก็คือเราอยู่ในสภาพแบบนั้นด้วยคือสภาพขาลงของชีวิตอ่ะเราจมอยู่ความเศร้าเราจมอยู่ความรู้สึกว่าเรา วิจารณ์ระบบเงินเอ้ยเศรษฐกิจมันฝืดเคืองความรู้สึกแบบนี้นะครับการเมืองไม่ดีเราจมอยู่พวกนี้เรา เราไม่ได้เริ่มทำสักทีนึงเราเสียโอกาสไปแล้วแบบจริงๆแล้วเนี่ยปัญหาการเมืองสังคมเนี่ยถ้าผมพูดตรงๆนะมันมีมาทุกยุค โบราณกาลนะครับรวมถึงไอ้ภัยพิบัติต่างๆนี่มันมีมาทุกยุคโบราณกาลแต่การที่เรา พ้นจากสภาพเหล่านั้น แล้วมาเข้าจุดมาสร้างสรรค์เราจะเคยชินกับการมาเข้าจุดแล้วมาสร้างสรรค์สิ่งต่างๆได้เอง ทุกท่านครับ จุดที่ง่ายสุดคือเลิกเชื่อตนเองแล้วมาเข้าจุดทำทันทีแล้วเครื่องมือที่ผมจะเสนอไปนะก็คือการที่เรา ตอนนี้เราเราจะทำอะไรเนี่ยเราประเมินประเมินประมาณมัน จากนั้นเราเลือกเลือกให้คมชัดไปเลยอ่ะเราจะไปพัฒนาโรงเรือนตรงนี้ให้เรียบร้อยนะ เราก็เดินไปที่โรงเรือนเลยเราก็ประเมินงบประมาณต้องใช้เท่าไหร่นะครับจะเบิกเจ้านายจะใช้ การร่างหนังสือแบบไหนไปหาเจ้านายนะครับจากนั้นเนี่ยก็ มาทำให้มันชัดเจน จะทำอะไรยังไงบ้างขาดตรงไหนบ้างเขียนบอกหมดเลยนะครับ ถ้าสมมติว่าเป็นตึกของเราเองเราก็จะได้ไปหาเงินมาไงไปหาข้าวของมาไงถูกไหมครับตัวเลือกชัดเจนจากนั้นก็ลุย พัฒนาความเป็นไปได้และความคืบหน้าไปตามลำดับ นี่คือเครื่องมือชุดแรกประเมินประมาณเลือกคมชัดลุยแล้วพัฒนาความเป็นไปได้ไปตามลำดับ ผ่านครับเครื่องมือชุดแรกเครื่องมือต่อไปครับเรามีหน่วยงานสังคมครอบครัวบ้านเมืองนะครับ จับจัดทำผังและทีมให้ชัดเจน ผังก็คืองานมันมีอะไรบ้าง คนมีใครบ้าง จัดเป็นผังให้ชัดเจน รูปแบบกระบวนการทำงานมีอะไรบ้าง เขียนเป็นผังให้ชัดเจนไปเลย แล้วใครล่ะจะทำเป็นทีมชัดเจน ระบุแบ่งแยกงาน แบ่งจุดที่จะเชื่อมโยง ให้มันชัดเจนไปเลย ผังและทีม งานก็คืองานตามหน้าที่ ผังและทีมงานเนี่ยมีความชัดเจนอยู่แล้ว ทั้งหมด พื้นที่อะไรเป็นผังเป็นทีมชัดเจนเลยนะครับ จากนั้นครับ การจะพัฒนาทีมและผังที่จะช่วยพัฒนาคืออะไร จุดพิเศษ จุดที่เราไม่สามารถที่จะทำงานปกติได้ หรือไม่ไม่เกี่ยวกับการพัฒนา แต่มันมีความพิเศษ การรับมือปัญหาอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มีทีมที่จะมาจัดการเรื่องพวกนี้ชัดเจนหรือยัง ซึ่งจริงแล้วเนี่ยไม่ใช่ว่าทีมพิเศษ คนละทีมกับทีมงานนะ บางทีทีมงานเนี่ยก็เป็นทีมงานทุกคนเป็นทีมงานอยู่แล้ว แต่จะมีบางคนที่เป็นทีมพัฒนา บางคนที่รับผิดชอบพิเศษขึ้นมาอีกก็คือเป็นทีมพิเศษ หน่วยงานองค์กรใดบ้านเมืองใดนะครับ ที่ยิ่งมีผังและทีม ทั้งงานการพัฒนาและที่เป็นพิเศษเนี่ยที่มีคุณภาพก็จะดี แต่ทั้งหมดคืออะไรครับ ขอแค่ไปเริ่ม ไม่ต้องว่าผังต้องสุดยอด ทีมต้องสุดยอด โอ้แนวทางในการพัฒนาแผนงานโครงการอะไรต้องดี ไม่ใช่ครับ ขอแค่ไปเริ่ม แล้วก็ที่ผ่านทักษะมาทั้งหมดก็คือให้กำลังใจกัน โต้แย้งกัน ยอมรับได้ พลาดก็เริ่มใหม่ เชียร์จากห่วยนะครับ เดี๋ยวมันจะกลมเกลียวแล้วมันจะกลายเป็นครอบครัวที่ดีมั่นคง หน่วยงานที่ดีมั่นคง เจริญยิ่งยิ่งขึ้น ประเทศชาติสังคมและโลก อาเซียนลองทำแบบนี้ดูนะครับ เจริญรุ่งเรืองนะครับ โอ้โห ไปดูแผนที่อาเซียนครับ ถ้าเรารู้ว่าทะเลอ่าวไทยเป็นเป็นอ่าวตื้น ถ้าเราสามารถสร้างล้อมไว้ทั้งหมดได้ จะเพิ่มทะเลสาบน้ำจืดขนาดใหญ่ โอ้โห เราจะจะเพิ่มระบบ คล้ายๆกับว่าจะเป็นสวงสวรรค์ของโลกเลยนะครับ ถ้าเกิดว่าใครอ่านเกมอาเซียนได้ออกนะครับ ก็หวังว่าในวันข้างหน้าผมจะได้ทำงานเพื่อพัฒนาให้อาเซียนเนี่ยเจริญรุ่งเรืองขึ้นมาจริงๆ อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็ฝากญาติไปนะครับ ทั้งหมดครับ มันคือสิ่งที่ทำได้ ของเดิมที่มีอยู่แล้วอะไรดีก็ทำไป แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถตั้งใหม่ได้ไง เราสามารถตั้งกลไกที่จะดึงทรัพยากรบุคคลคุณค่าเนี่ยมารวมกลายเป็นทีมงานพิเศษที่พัฒนาประเทศไทย ก็บอกไว้หมดแล้ว เครื่องมือพัฒนาคนที่ได้ผล ศูนย์มหาศิลปะและวิทยาการทั้งปวง ชุมชนโครงข่ายพลังดี ตั้งขึ้นมาได้ทั้งหมด ทั้งหมดคืออะไรครับ ขอแค่ไปเข้าจุดทันที พ้นจากสภาพเดิมๆที่งงๆอยู่ แล้วไปเข้าจุดไปติดเครื่อง ไปเดินเครื่องทันที ฝากด้วยครับ ฝากบอกต่อวิดีโอหมายเลขหนึ่งถึงหมายเลขหกนี้ แล้วก็ฝากดูจนถึงหมายเลขเจ็ดแล้วเลือกด้วยตัวท่านเอง ขอบพระคุณจริงนะครับ สวัสดีครับ